เปิดนาทีหวานใจใบเฟิร์นยกทีมครอบครัว หอบดอกไม้ให้กำลังใจนายณภัทร เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เรียกได้ว่าโรแมนติกสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก และพระเอกหนุ่มนายณภัทรที่ทั้งคู่เพิ่งเปลี่ยนจาก friend zone มาเป็นแฟนโซนหมาดๆอีกทั้งยังออกมาปล่อยโมเมนต์หวานจนแฟนๆอิจฉาตาร้อนทั้งประเทศ ซึ่งทั้งคู่ก็คอย support กันในทุกเรื่องอย่างเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด ตั้งแต่สถานะเพื่อน จนมาถึงสถานะคนรัก ล่าสุดฝ่ายใบเฟิร์นก็ได้หอบดอกไม้มอบให้หวานใจ หลังขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตของแจ้ดนุพล ใบเฟิร์นหอบดอกไม้ให้กำลังใจนายณภัทร ล่าสุดสาวใบเฟิร์นพิมชนกก็ได้พาครอบครัวไปชมคอนเสิร์ตที่สุดของเพลงแจ้ คอนเสิร์ตศิลปินที่คุณแสนรัก ร้องเพลงดนุพลแก้วกาญจน์ ที่จัดขึ้นเมื่อ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งในคอนเสิร์ตนี้หวานใจอย่างนายณภัทรก็ได้เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญที่มาร่วมร้องเพลงในคอนเสิร์ตครั้งนี้อีกด้วย เรียกง่ายๆว่าพาครอบครัวมาให้กำลังใจแฟนหนุ่มนั่นเอง อีกทั้งยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ซึ่งจะเห็นจากในสตอรี่ของใบเฟิร์นว่าเจ้าตัวมีความสุขอย่างมาก ทั้งร้องทั้งเต้นอย่างเต็มที่ ซึ่งหลังจากที่คอนเสิร์ตเสร็จสิ้น สาวใบเฟิร์นและครอบครัวก็ได้หอบดอกไม้ช่อโต มามอบให้กับนายณภัทรอีกด้วย และยังได้มีภาพที่นายณภัทรร่วมเฟรมกับครอบครัวของใบเฟิร์นอีกด้วย นอกจากภาพครอบครัวแล้วใบเฟิร์นก็ได้ลงภาพคู่กับนายณภัทรพร้อมด้วยแคปชั่นสั้นๆ คนเก่งทำเอาแฟนๆอิจฉามาก และนับว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดูอบอุ่นสุดๆของคู่นี้